ปรินเตอร์ Epson L360 นะครับ ไฟกระพริบ 3 ดวงนะครับ ไฟ power นะครับ สีเขียว ตัวที่ 2 เป็นไฟกระดาษ แล้วก็หยดหมึกนะครับ กระพริบพร้อมกันทั้ง 3 ดวงนะครับ สาเหตุเกิดจากอีหยังนะครับ เพื่อนๆนะครับ ถ้ารู้จักนะครับ อาการนี้นะครับก็ซอยคอมเมนต์นะครับใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เพื่อเป็นความรู้นะครับ เพื่อเป็นเทคนิคดีๆนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับที่เกิดปัญหาแบบนี้นะครับได้ นำไปใช้นะครับแก้ปัญหาเบื้องต้น